เรื่องของชัชชาติ ชัชชาติเป็นผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนกรุงเทพกว่าล้านล้านสามแสนกว่าเสียง และเป็นคะแนนเสียงที่ถือว่าไม่น้อย น่าจะสูสีกับสุขุมพันธ์นะคะซึ่งในตอนนั้นมีการหาเสียงด้วยสโลแกนที่ว่าไม่เลือกเราเขามาแน่นะคะสุดท้ายนะคะพอเลือกเราไปเนี่ยนะคะเขาก็มาค่ะ ตัวอะไรมาก็รู้กันอยู่ มันก็มีประเด็นที่บอกว่าการที่ชัชชาติเนี่ยเป็นผู้ว่ากทมแล้วปล่อยให้มีม็อบเนี่ย เป็นความผิด ซึ่งมันไปสอดคล้องกับครั้งหนึ่งนะคะตอนที่ ชัชชาติเนี่ยนะคะ ลงสมัครผู้ว่ากทมแล้วก็ไปดีเบต แล้วก็มีการพูดถึงประเด็นม็อบเนี่ย สื่อให้ความสนใจค่ะแล้วประชาชนก็ให้ความสนใจ ก็จะถามผู้สมัครอันดับหนึ่งถึงห้า ว่าคิดอย่างไรหรือจะทำยังไงถ้าเกิดว่ามันมีม็อบ นะคะซึ่งก็มีการดีเบตกันไปก็อย่างที่เราได้ได้ฟังกันค่ะทุกคนตอนนั้นก็แบ่งรับแบ่งสู้เพราะยังไม่ถูกเลือก แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะที่ฉันบอกว่าหลังจากนั้นก็จะมีอา อาจารย์คนหนึ่ง อาจารย์คนนี้ดิฉันบอกเลยค่ะว่า แต่ละครั้งที่ออกมาพูดเนี่ยนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกเรียนมาเนี่ยแกได้อะไรบ้าง บอกว่าถ้าเกิดว่าใครเลือกชัชชาติหรือถ้าชัชชาติได้เป็นผู้ว่ากทมรับรองว่าม็อบเนี่ยเกลื่อนกรุงแน่ อีกคนนึงก็เป็นระดับเหมือนกันนะบอกว่าถ้าชัชชาติเนี่ยได้เป็นผู้ว่ารับรองเลยนะคะเผาบ้านเผาเมืองจะต้องเกิดขึ้นแน่ แต่มันลืมบอกไปค่ะว่าใครเป็นคนเผา การเผาบ้านเผาเมืองเนี่ยนะคือใครเป็นคนทำ อืมทีนี้ที่ฉันบอกว่าประเด็นของชัชชาติเนี่ยชัชชาติก็พูดถูกนะคะคือชัชชาติเป็นคนที่ยึดมั่นในสิ่งที่เขาคิด และเขาก็ไม่สนใจคือเหมือนกับว่าถ้าเขาผิดเนี่ยคุณก็ปลดเขาเลยแต่เขาเนี่ยมาจากการเลือกตั้ง ชัชชาติไม่ได้บอกว่าโอ้ผมไม่ผิดโอ้เดี๋ยวต่อไปผมจะอะไรเขาเป็นอย่างนี้ เขามีสิทธิ์ที่จะต้องดูแลผู้ชุมนุมกรณีที่ให้ไปชุมนุมที่ม็อบคือเขาเป็นผู้ว่ามีหน้าที่ที่จะจัดการชุมนุมให้กับประชาชนและถ้าประชาชนหรือม็อบเนี่ยไม่อยู่ในที่ที่เขาจัดให้เขาก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรค่ะ นี่มันคือประเทศที่เป็นระบอบประชาธิปไตยผู้ว่าทำหน้าที่ของตัวเองแล้วส่วนประชาชนเนี่ยจะทำหน้าที่ของตัวเองได้หรือไม่อันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงถ้าเขาละเมิดทำผิดกฎหมายเป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะชัชชาติไม่ใช่ตำรวจค่ะ ทีนี้พวกที่มากดดันชัชชาติบอกว่า ทุกวันเนี้ยนะคะตั้งแต่มีผู้ว่าที่ชื่อชัชชาติสิทธิพันธ์ นะคะกรุงเทพมหานครเนี่ยก็คือไม่ทำอะไรเลยค่ะไม่เต้นไม่เต้นก็วิ่ง นะคะไม่วิ่งก็ทำหาอะไรก็ไม่รู้วันวันไม่เห็นมีผลงานนะคะเห็นไหมชัชชาติอยู่น้ำก็ท่วมก็คือดิฉันจะอยากจะบอกว่ามึงไปเอาเทวดามาเป็นผู้ว่าน้ำก็ท่วมค่ะ นะคะมันไม่เกี่ยวเลยมันอยู่ที่ว่าท่วมแล้วเนี่ยนะคะมันระบายเร็วไหมหรือว่าท่วมขังวันสองวันแล้วมึงถึงจะค่อยเห็นผู้ว่าโผล่หัวออกมา แต่ในขณะที่ฝนตกในขณะที่น้ำท่วมผู้ว่าช่วยเข็นรถผู้ว่าออกมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนมันคือสิ่งที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้นะผู้ว่าเนี่ยไม่ใช่ adventure ไม่ใช่เป็นซูเปอร์แมนไม่ใช่เทวดาที่ไหนอีควายเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันแต่มนุษย์ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนบนท้องถนนที่มีน้ำท่วมอยู่จนตีหนึ่งตีสองตีห้าก็ตื่นขึ้นมาไลฟ์สดทำงาน มึงจะเอายังไงอีกคะมึงต้องการผู้ว่าแบบไหนอ่ะมึงไปเชิญเทวดาลงมาลงสมัครเลยไป ทีนี้ผู้ว่ากทมนะคะที่ถูกกดดันเนี่ยก็ถูกสลิ่มมันด่าบอกว่าเห็นไหมเนี่ย ตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยแหละคือผลงานชิ้นเอก เพิ่งเห็นผลงานของผู้ว่าคนนี้ครั้งแรกก็คือผลงานที่เอื้อให้ม็อบเนี่ยนะฮะ มาล้มประชุมอาเซียนไม่ใช่โอเปกสองพันยี่สิบสอง ถามจริงๆนะคะมึงอ่านข่าวมั้งไหม มึงดูข่าวมั้งไหม ถามมึงคำเดียวว่ามึงรู้ไหมว่าเอเปกสองพันยี่สิบสองที่เขาประชุมกันเนี่ยเขาประชุมกันเรื่องอะไร และอยากจะถามมึงนิดเดียวบอกว่ามึงรู้กฎหมายแค่ไหนถึงได้มากดดันแบบนี้นะคะไอ้พวกที่กดดันออกคลิปก็อีกพวกหนึ่งส่วนไอ้พวกกลุ่มนะคะที่จะไปยื่นหนังสือให้ปลดชัชชาติเนี่ยดิฉันก็ถามว่าการที่จะมีคนยื่นหนังสือให้ปลดผู้ว่ากทมที่มาจากการเลือกตั้งนั้นมันก็ต้องมีข้อหามีอะไรที่ชัดเจนดิฉันถามว่าข้อหาที่ว่าถ้าเป็นข้อหาที่บอกว่าชัชชาติเป็นคนที่เอื้อให้มีม็อบก็ต้องถามอย่างนี้ค่ะว่าชัชชาติไปสั่งให้ม็อบทำอย่างนั้นอย่างนี้เหรอในกรณีเดียวกันนะคะดิฉันบอกว่าในกรณีของลานคนเมืองเนี่ย นะคะซึ่งประชาชนที่มาจากต่างจังหวัด พอเข้ามาถึงแล้วนะคะเช้าไปเย็นกลับไม่ได้เขาไม่มีที่พัก นะเขาก็ต้องพักตรงนั้นดิฉันถามว่าถ้าผู้ว่าไล่ ประชาชนที่อยู่ที่ลานคนเมืองออกเพราะนี่คือกฎที่ผู้ว่าวางเอาไว้แล้วรัฐบาลไม่ต้องการเห็นม็อบเนี่ยค้างคืนผู้ว่าเป็นหมาค่ะ ไม่ใช่คน ลานคนเมืองเนี่ยนะคุณจะเอื้อให้ประชาชนเขานอนหรือให้เขาพักผ่อนหรือให้เขามีที่ที่อยู่เพราะเขามาจากต่างจังหวัดเดินก็หลงอะค่ะ นั่นมันคือมนุษยธรรมดิฉันบอกว่าถ้าศาลไหนตัดสินให้ชัชชาติผิดและปลดชัชชาติออกจากการเป็นผู้ว่าด้วยประเด็นที่ถูกร้องแบบนี้ดิฉันบอกได้เลยค่ะดิฉันหรือคนที่เลือกชัชชาติทั้งหมดล้านกว่าเสียงเนี่ย คงยอมล่ะค่ะ นะคะไอคนที่ไม่ได้เลือกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งปลดส่วนคนที่เลือกเมื่อคนที่ตัวเองเลือกถูกทำแบบนี้จะอยู่ไหมคะสรุปนะคะไอ้พวกที่เย้ยวเย้ยวเย้ยวกันวันนี้ถามว่ามึงเองก็ไม่ได้ทำให้บ้านเมืองสงบตรงไหนเลยมึงก็สอทุกประเด็นมึงก็เล่นทุกประโยคมึงก็เอาทุกอย่างนะคะดิฉันบอกว่าเก็บทุกดอกถลอกทุกเม็ดก็คือพวกหานี่แหละค่ะ ก็คือตามจิกตามอะไรเลยแล้วก่อนหน้านั้นก็มีการเฝ้าดูวอลลุ่มกันไม่ต้องทำมาหาแดกเหรอคะ วันนี้พอกินกันหรือยัง นะที่มายุ่งมาวุ่นวายพวกนี้ทำเพื่ออะไร เด็กพวกนี้เขาทำเพื่อส่วนรวม เพื่อคนที่ไม่มีปากมีเสียงไม่มีใครไปฟังเขาเพราะฉะนั้นส่วนไอ้พวกที่มาบอกว่าไอ้พวกนี้อย่าทำมาล้มชาติมาอะไร จำนวนคนที่จะมาล้มชาตินี่ฉันบอกว่านะคะยังไม่เท่ากับตีนคอฝอเลยค่ะ พวกเขามามือเปล่าตีนเปล่านะคะพูดง่ายๆว่าถ้าคอฝอเอาตีนที่ใส่รองเท้าอย่างเงี้ยถีบสักทีนึงเนี่ยนะคะเขาก็กระเด็นแล้วเขาสู้อะไรพวกมึงไม่ได้ละค่ะ นะคะทีนี้การจะปลดชัชชาตินะที่ฉันบอกว่าไอ้ที่พูดบอกว่าไม่มีผลงานไม่มีอะไรนู่นนี่นั่นผู้ว่าคนนี้ทำให้มีม็อบหรือเอื้อประโยชน์ให้ม็อบหรือเหมือนกับเข้าข้างม็อบ ไม่จัดการกับม็อบเนี่ยนะคะมีชัชชาติคนเดียวที่ไหน การชุมนุมทางการเมืองเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีสี่เก้า ตอนนั้นผู้ว่าชื่ออะไร หลังปีสี่เก้ามาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองก็มีการชุมนุมอยู่ประปราย แล้วมามากที่สุดเลยนะคะก็คือปีห้าสาม ห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองเนี่ยนะคะมันอยู่ในช่วงที่มีการประกาศกฎอัยการศึก แล้วก็มีการจัดตั้งรัฐบาลที่ขึ้นมาเพื่อร่างรัฐธรรมนูญ ก็คือรัฐบาลของสุรยุทธ์จุลานนท์จนกระทั่งร่างรัฐธรรมนูญเสร็จก็มีการเปิดการให้ให้มีการเลือกตั้ง หลังจากการเลือกตั้งเสร็จแล้วนะคะมันก็ได้รัฐบาลมา ทีนี้การชุมนุมทางการเมืองในตอนนั้นนะคะที่ฉันบอกว่าหลังปีสี่เก้ามาจนกระทั่งถึงปีห้าสามใครเป็นผู้ว่า แล้วหลังจากปีห้าสามมาจนกระทั่งนะคะถึงปีถึงปีเนี้ยนะคะถึงปีหก หกห้าเนี่ยใครเป็นผู้ว่า ชัชชาติเพิ่งเข้ามาเป็นผู้ว่าเนี่ยนะคะในช่วงต้นต้นปีนี้เอง พูดง่ายๆว่าเป็นผู้ว่ายังไม่ถึงหนึ่งปี มันก็มีม็อบนะคะแล้วดิฉันบอกว่าช่วงชัชชาติเข้ามาเป็นผู้ว่าเนี่ยม็อบเนี่ยยังบางตาไปเยอะสมัยตอนที่อัศวินเนี่ย ม็อบมันเป็นม็อบใหญ่ขนาดไหน เป็นม็อบที่ถูกสลายการชุมนุมอย่างโอ้โหเอาเอารถจีโน่มาฉีดน้ำเวลาไฟไหม้เนี่ยนะคะรถจีโน่แม่งเสียไม่สามารถที่จะใช้ฉีดน้ำช่วยเหลือประชาชนได้แต่เวลามีประชาชนมาชุมนุมรถจีโน่แม่งเตรียมเลยค่ะนะคะไปจอดอยู่แถวสภาไปจอดอยู่แถวทำเนียบตรงไหนที่มันมีการชุมนุมนะคะเดี๋ยวก็ไปจอดรอแล้วค่ะ แต่เวลาที่ไฟไหม้มีคนบอกว่าเอ้เรามีรถจีโน่ที่สามารถฉีดน้ำแรงดันสูงได้นู่นนี่นั่นปรากฏว่ารถเสียค่ะทำไมถึงเสียคะม็อบมันเอาทรายไปใส่ค่ะแล้วมึงไม่ซ่อมเหรอคะรถซื้อมาราคาตั้งเท่าไหร่ คือแต่ละเหตุผลที่พูดออกมาเรียนบอกเลยค่ะว่าเขาเรียกว่าแถ นะคะชัชชาติจะถูกปลดหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ และถ้าผู้ว่านะคะที่มีปล่อยให้มีม็อบเกิดขึ้นจะต้องถูกปลดมึงย้อนกลับไปปลดสุขุมพันธ์แล้วก็อัศวินด้วยจ้ะ นะฝากมึงด้วย รักชาติแบบนี้ก็ไม่ว่าอะไรมันเป็นแนวของมึงมึงเกิดมาเพื่อสิ่งนี้มึง born to be ก็เรื่องของมึง แต่ว่าในขณะเดียวกันนะที่มาอัดคลิปสมน้ำหน้านู่นนี่นั่นดิฉันบอกว่ามึงเคยนึกถึงนะคะครั้งที่พวกมึงเนี่ยนะคะปาระเบิดเข้าใส่ควบคุมฝูงชนจนนายตำรวจคนหนึ่งต้องออกมาเตะ นะคะเตะลูกระเบิดออกไปเพื่อที่เพื่อนๆทุกคนจะได้ปลอดภัยจนตัวเองขาขาดแบบเนี้ย นะคะดิฉันบอกว่ามึงก็หัวเราะด้วยสิ หรือในช่วงการชุมนุมของพันธมิตร ที่มีการถอยรถมาทับตำรวจจนขาหักอ่ะ อันนี้มึงก็ช่วยหัวเราะด้วยสิหรือมึงหัวเราะไปแล้ว ดิฉันบอกเลยนะคะว่าตัวดิฉันเองหัวเราะไม่ลงค่ะสมน้ำหน้าไม่ลงด้วย นะคะขนาดจ๊าบซีโฟโบปิงปองนะคะที่เสียชีวิตตอนนั้นเนี่ยดิฉันยังไม่กล้าที่จะไปไปอะไรเลยสะอกสะใจไม่มีเลยค่ะ คนตายก็คือคนตายเขาก็มาด้วยด้วยความคิดด้วย ความเชื่อของเขา นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีพวกที่ออกมาพูดเปรียบเสมือนกับประชาชนหรือคนที่ออกมาเรียกร้องชุมนุมนู่นนี่นั่นเป็นหมาเป็นแมวมึงก็เหี้ยค่ะบอกเลยค่ะ นะคะมึงอย่าคิดว่าตัวเองมึงอย่าคิดว่ามึงเป็นคน ทำอย่างกับว่าประเทศไทยทำอย่างกับว่ากทมเนี่ยนะคะมันมีผู้ว่าอยู่คนเดียว ผู้ว่ามีตั้งหลายคนมึงไม่เห็นเดือดร้อนอะไรเลยนะผู้ว่าที่ พวกมึงชื่นชมสรรเสริญนะคะเคยทำอะไรบ้างล่ะ แต่ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งวันนี้ตีสี่ตีห้าตื่นขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วเวลาที่เขาวิ่งหรือเวลาที่เขาออกกำลังกายหรือเวลาที่เขาจะไปเต้นอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่เวลาราชการค่ะอีควายในเวลาราชการเขาทำงานและดิฉันบอกว่าตั้งแต่เกิดมานี่พูดเลยนะ ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่ประเทศไทยมีผู้ว่า นะคะไม่เคยเห็นผู้ว่าคนไหนทำงานได้เท่ากับครึ่งหนึ่งของชัชชาติเลย ดังนั้นพวกมึงจะต้องการนะคะใครมาเป็นผู้ว่านะนอกเหนือจากนี้มึงก็ต้องไปเอาเทวดามาแล้วค่ะ คงไม่มีใครที่จะทำงานได้ขนาดนี้แล้วค่ะนะคะแล้วนั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ดิฉันบอกว่าปรากฏการณ์ของชัชชาติเนี่ยนะคะทำให้พวกมึงยังไม่รู้อีกเหรอว่าคนเนี่ยเขาไม่เอาพวกมึง เดี๋ยวถ้ามีการเลือกตั้งนะคะถ้าเกิดว่านะคะนรกไม่ชังสวรรค์ไม่แกล้งเนี่ย คนไทยต้องได้เลือกตั้ง แล้ววันนั้นพวกมึงจะรู้ค่ะว่านรกนั้นมีจริง แล้วมึงจะรู้ว่าประชาชนนั้นไม่ใช่เพื่อนเล่นของพวกมึง ที่จะมาทำยังไงกับกูก็ได้ไปเดี๋ยวเอาเงินมาให้มึงก็ต้องเลือกกูกลับมา และถ้ามันเป็นแบบนั้นดิฉันจะบอกเลยค่ะว่าดิฉันจะเลิกเลย ไม่ต้องพูดกันแล้วค่ะเพราะว่าพวกมึงวอนกันเองชอบอย่างนี้อยากได้แบบนี้ นะคะทำไมถึงไม่ทำให้ประเทศไทยมันดีๆทำไมถึงไม่ช่วยกันทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะมันเป็นอารยะเป็นสากล นะดิฉันบอกว่าการสลายการชุมนุมหลายๆครั้งเนี่ยมันผิดหลักสากลมาโดยตลอดแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะอ้างว่ามีม็อบมีม็อบม็อบมันมีความรุนแรงนู่นนี่นั่นดิฉันบอกว่าท่านจะมีการใช้ความรุนแรงเนี่ยนะคะทางฝ่ายของเจ้าหน้าที่มีครบหมด นะคะพูดง่ายๆว่าโดนอะไรก็ไม่ระคายผิวแล้วป้องกันกันขนาดนั้นในขณะที่ประชาชนหัวก็โล่ง นะคะมือไม้แขนขาโล่งพร้อมที่จะโดนตลอด แล้วก็ในกฎในหลักการของความเป็นเจ้าหน้าที่นั้นเนี่ยนะคะคุณก็ต้องเก่งกว่าประชาชนสิคุณต้องมีความอดทนกว่าอดกลั้นกว่ายุทธวิธีคุณก็มีอ่ะทำไมต้องใช้วิธีปะทะทำไมต้องปราบกันขนาดนั้นแต่เพียงอย่างเดียว ไอ้ประเภทที่แบบว่าออกโทรโข่งมาบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้นะที่ไหนเขาก็ใช้กันทั้งนั้นแหละค่ะแต่ยุทธวิธีคุณมีแค่นี้เหรอเสียดายเรียนจบแล้วอบรมมาด้วยเงินภาษีประชาชนแล้วทำได้แค่นี้